จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอม และพร้อมให้เธอได้ทุกอย่าง ยอมทนนางวาง ยอมจะอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ Billboard Thailand ผม FortFTS นะครับ คอนเซ็ปต์เพลงนี้เนี่ยทุกคนผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่ายอมเพื่อเธอเท่านั้น ไม่คาดหวังสถานะ แต่ให้เธอมีความสุขก็เพียงพอแล้วนี่ โหทุกคนใช้เวลานานมากขึ้นโครงมา 100%แล้วก็ส่งให้พี่ๆอาจารย์หลายๆท่านช่วยปรับเกลาให้ก็สนุกแล้วก็ยากแต่ว่ารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ดีใจที่ทำมันออกมาได้ครับ กดดันทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาจริงก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะ OST มาตลอด แล้วก็ครั้งนี้เหมือนเต็มตัวแหละทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงด้วยโปรเจกต์นี้คุมเองหมดเลยทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วรู้สึกว่าท้าทายแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ก็คาดหวังทุกคนชอบนะครับ สำหรับผมแล้วกันผมรู้สึกว่าการที่รักใครสักคนอยากให้เขามีความสุขแหละโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรกลับมาสุดท้ายแล้วถ้าเราทำแล้วมีความสุขต่อให้เราต้องเจ็บเราก็อยากทำอยู่ดี ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับทุกคนเป็นเธอเท่านั้น Only You นะครับตอนนี้สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งนะครับคนและที่สำคัญมิวสิกวิดีโอสามารถดูได้ทาง YouTube search เป็นเธอเท่านั้น Only You เจอเลยครับทุกคน จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างนี้ไปฟังต่อได้นะคนทุกสตรีมมิ่งนะครับเป็นเธอเท่านั้นนะครับบ๊ายบาย